สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกพี่สองคนก็จะพาน้องๆมาทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับพวกพี่สองคนกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อพี่หมิวนะคะ
ค่ะ พี่ชื่อพี่เบนนะคะ
ค่ะสำหรับในกิจกรรมวันนี้นะคะพวกพี่ๆเนี่ยก็จะพาน้องๆนะคะทำการประดิษฐ์เกี่ยวกับของเล่นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งพี่เบนซ์เคยทำของเล่นวิทยาศาสตร์อะไรมาบ้างแล้วคะ
เคยทำตุ๊กตาล้มลุกค่ะ แล้วก็เคยทำรถพลังงานยางค่ะ
ว้าวน่าสนใจมากๆเลยนะคะพี่เชื่อว่า น้องๆก็เคยทำเช่นกันนะคะ แต่ในวันนี้นะคะเราก็จะพาน้องๆนะคะมาประดิษฐ์ รถของเล่นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งจะเป็นรถพลังงานแม่เหล็กนั่นเองค่ะ โดยรถพลังงานแม่เหล็กนะคะ ก็จะขับเคลื่อนโดยพลังงานแม่เหล็กนะคะ โดยอาศัยเส้นแรงแม่เหล็กนะคะ ที่จะดูดหรือผลักกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าแม่เหล็กที่เราติดตั้งเนี่ยทำให้รถเคลื่อนที่ไปได้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะได้ทำไปพร้อมๆกันกับพวกพี่ๆเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะ เข้าสู่วิธีการทำรถนะคะ เราก็จะมารู้จักกับอุปกรณ์ของเราก่อนนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกาวสองหน้าค่ะ
หลอดค่ะ
กรรไกรค่ะ
ไม้ไอติมค่ะ
เทปใสค่ะ
ก็ฝาขวดน้ำที่เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าแล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ
อ่ะแล้วก็กล่องกระดาษแข็งนะคะที่ตัดเอ่อเป็นรูปปะเพื่อที่ให้น้องๆประกอบได้นะคะ
และสุดท้ายเลยนะคะ พระเอกของเราก็คือแม่เหล็กนั่นเองค่ะ
อ่ะหลังจากที่เราได้รู้จักวัสดุอุปกรณ์แล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะให้เรานำกระดาษนะคะที่พวกพี่ๆเนี่ยทำการตัดแล้วก็กรีดเป็น ร่องไว้แบบนี้นะคะ มาประกอบกันนะคะ ให้ได้เป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ให้น้องๆดูค่ะ
รูปทรงนี้นะคะ
น้องๆได้แบบนี้กันไหมคะถ้าได้แบบนี้นะคะ แปลว่าเราทำถูกทางแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเทปใสนะคะมาติด ตรงรอยปะของรถของเรานะคะ เพื่อให้รถของเราเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็ให้ ผู้ปกครองนะคะทำช่วยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราทำคนเดียวอาจจะไม่ถนัดเนาะ โอเค เราให้น้องๆดูหน่อยนะคะ ว่าเราติดแล้วเราเป็นประมาณไหนนะคะ
ติดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
โอเค หลังจากนั้นเนาะให้น้องๆนะคะ ตกแต่งลวดลายรถของเรานะคะ ตามใจชอบเลย เราจะวาดรูปอะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่นพี่ชอบลายดอกไม้นะคะ พี่ก็จะวาดรูปดอกไม้นะคะ
นี่ก็จะเป็นรถที่พวกพี่ๆช่วยกันออกแบบแล้วก็ตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ
โอเค
ก็สวยงามพอประมาณนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ พวกพี่ก็จะมาพาน้องๆทำล้อรถกันค่ะ โดยเราก็จะพลิกท้องรถขึ้นมาก่อนนะคะ พี่หนูช่วยจับหน่อยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำไม้ลูกชิ้น มาเสียบกับฝาขวดน้ำนะคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ
ระวังด้วยนะคะขั้นตอนนี้นะคะ
ฝาขวดน้ำนี้พวกพี่ก็ได้เจาะรูไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำหลอดที่เราได้ตัดเตรียมไว้ ในขนาดเท่าๆกันกับท้องรถนะคะ ก็มาเสียบเข้าไปเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะนำฝาขวดน้ำอีกฝาหนึ่งค่ะ มาเสียบเข้าไปนะคะ
มันดูง่ายมากๆเลยนะคะน้องๆ
ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือได้ไปแล้วหนึ่งชิ้นค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ
โอเค
ไม้ ไม้เสียบลูกชิ้น เสียบฝาขวดน้ำเข้าไปเลยนะคะ ก็หลอดที่เราเตรียมไว้ แล้วก็อีกฝาหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือล้อรถของเรานะคะ
จากนั้น โอเค
จากนั้นเราก็จะมาติดลงกับท้องรถนะคะ ประมาณนี้ค่ะ พี่หมิวช่วยติดหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ ให้น้องๆนะคะนำเทปใสนะคะมาติดนะคะ ติดให้มันรู้สึกว่า มันแน่นนะคะ โอเค
ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ
แล้วก็จะ
นี่ค่ะ
ได้ล้อรถแล้วนะคะ
แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแม่เหล็กของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โดยเราจะนำแม่เหล็กนะคะมา
ติดไว้กับ
ติดกับ กาวสองหน้าก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแม่เหล็กตัวนี้นะคะ มาติดไว้ที่หลังรถของเราค่ะ
นะคะหันหันหลังเลยค่ะ
ลองดู แบบนี้นะคะ
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้หลังจากที่เรานำแม่เหล็กมาติดไว้กับหลังรถแล้วนะคะเราก็จะไปทำอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งค่ะ นั่นก็คืออะไรคะพี่หมิว
ตัวบังคับรถนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะนำไม้ไอติมนะคะ มาติดกับแม่เหล็กนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ โดยก่อนที่เราจะทำการติดเนี่ย เราก็จะต้องทดสอบก่อนนะคะว่า รถเราเนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้าหรือเปล่า โดยนำแม่เหล็กนะคะ มาวางไว้ใกล้ค่ะ
อ๋ออันนี้มันดู
ถ้ามันดูแบบนี้นะคะให้เรากลับด้านค่ะ ไปอีกด้านหนึ่ง ดูนะคะ รถเราเดินไปข้างหน้านะคะ แสดงว่าเราต้องใช้ด้านนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำกาวสองหน้านะคะ มาติดที่ไม้ไอติมของเรานะคะ เราก็จะแกะออกนะคะ นำแม่เหล็กที่เราทำการทดสอบแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ มาติดนะคะ ด้านนี้เนาะ แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะน้องๆ อ่าก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเริ่มทดลองกันเลยนะคะ ว่ารถแม่เหล็กของเราเป็นยังไงบ้างนะคะอ่าโดยจะนำไม้นะคะ มาจ่อแบบนี้นะคะ รถเราก็จะเลื่อนไปข้างหน้านะคะ
เดินมาอีกค่ะ
โอเค มาเลยค่ะ ว้าว รถเราวิ่งแล้วนะคะ
รถเคลื่อนที่มาข้างหน้านะคะทุกคน
น้องก็สามารถทำเล่นได้นะคะ
อ่ะหลังจากที่พวกเราได้ทำรถพลังแม่เหล็กไปแล้วนะคะเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วอ่ะ
อืม
น้องๆสามารถ
อืม
นำอุปกรณ์ที่พวกพี่ๆเตรียมไปให้นะคะ มาประดิษฐ์หรือว่าคิดตามความคิดสร้างสรรค์ของพวกเราอ่ะ สามารถทำเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ น้องๆสามารถทำนอกเหนือจากนี้ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่พวกพี่ๆได้ทำมาให้พวกเราดูเป็นตัวอย่างนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ หลังจากเราได้ทำกิจกรรมจบลงไปแล้วนะคะ เราก็ได้รถมาหนึ่งคันนั่นเองค่ะอ่ะ แล้วพี่หมิวสงสัยไหมคะว่าทำไมรถเราถึงเคลื่อนที่ได้ ทั้งที่ไม่มีน้ำมัน แล้วก็ไม่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าด้วยอะค่ะ
อืม สงสัยค่ะพี่เบนซ์แล้วก็เชื่อด้วยนะคะว่าน้องๆก็กำลังสงสัยเหมือนกันนะคะ ก็รอฟังคำตอบจากพี่เบนซ์นะคะ ว่าพี่เบนซ์เนี่ยจะมีคำตอบให้เราฟังหรือเปล่านะคะ
ค่ะ งั้นเรามาไขข้อสงสัยกันเลยค่ะอ่ะ การที่รถเราเคลื่อนที่ได้นะคะอ่ะ เป็นเพราะว่าแม่เหล็กที่ติดอยู่ท้ายรถ แล้วก็แม่เหล็กที่ติดอยู่กับก้านจับ เป็นแม่เหล็กขั้วเดียวกันนั่นเองค่ะ มันก็เลยเกิดแรงผลักนะคะ พอเราเอาไม้จับนะคะ มาเจาะท้ายรถนะคะ มันก็จะทำให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าใช่ไหมคะ นั่นก็คือแรงผลักนั่นเองค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากให้รถถอยหลังกลับมาหาไม้ หรือว่าก้านจับของเราอะค่ะ เราก็แค่เปลี่ยนแม่เหล็กที่อยู่ก้านจับของเรานะคะ เป็นอีกด้านหนึ่งค่ะ อันนี้จะทำการเปลี่ยนนะคะ นี่เปลี่ยนเป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ลองเอาไปเจาะใกล้ๆท้ายรถดูนะคะ ว่ามันจะดูดไหม ว่ามันจะเคลื่อนที่เข้าหากันไหมนะคะ
อืม แบบนี้นี่เอง
อ่ะ ที่มันเคลื่อนที่เข้าหากันนะคะ เป็นเพราะว่าแม่เหล็กสอง สองอันนี้ที่อยู่ท้ายรถกับที่อยู่ก้านจับเป็นแม่เหล็กคนละขั้วกันนั่นเองค่ะ มันก็เลยเกิดการดูดกัน
ค่ะหลังจากที่เราได้ไขข้อสงสัยกันไปแล้วนะคะ ว่าทำไมรถมันถึงวิ่งได้นะคะ หลังจากวันนี้นะคะเราก็ได้ให้ความรู้แล้วก็ได้ความสนุกสนานนะคะ ประดิษฐ์ไปพร้อมๆกันนะคะ พวกพี่ๆก็รอติดตามผลงานของน้องๆอยู่นะคะ ว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยจะมีไอเดียความคิดที่แตกต่างกันเป็นยังไงบ้างนะคะ อยากดูผลงานของน้องๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกพี่ๆก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้น้องๆนะคะ ติดตามรับชมกิจกรรมต่อไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ